ค่ะพี่ยาเฮาไปเบิ่งในเรื่องของการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดนกันค่ะ
ค่ะ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดลงพื้นที่ชายแดนติดตามภารกิจสกัดกั้นยาเสพติดและปราบปรามการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดนในพื้นที่จังหวัดเลย บึงกาฬ และกาฬสินธุ์ ขออภัยค่ะ บึงกาฬและหนองคายค่ะ ที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดเลยนะคะ และก็พื้นที่ปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดเลย จังหวัดบึงกาฬ และจังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และคณะเดินทางมาร่วมประชุมในนามศูนย์อำนวยการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่า สอปชด. นะคะ ร่วมกับศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดเลยนะคะ และก็ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานการสกัดกั้นและก็ปราบปรามการลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวชายแดน ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาวนะคะ แล้วก็มาพบปะกำลังพลนะคะ แล้วก็มอบสิ่งของบำรุงให้ขวัญกำลังใจนะคะ เพื่อเป็นให้กำลังใจกับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนามค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ค่ะ มีพลตรีธนิตพัฒน์ อุทนุชนันท์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และพันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ ได้ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุมค่ะ
ค่ะ ปัญหายาเสพติดนี่ก็เป็นปัญหาสำคัญเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ที่เฮาต้องซอยกันเนาะค่ะ
แม่น พี่น้องต้องซอยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เพื่อลูกหลานและเยาวชนไทยและก็สังคมของเฮาเนี่ยให้มันน่าอยู่ขึ้นนะคะเนาะ